งานบริการโลหิตของสภากาชาดไทย เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 18 มกราคม 2495 เพื่อตอบสนองต่อข้อเสนอของสภากาชาดสากล โดยให้ยึดถือหลักที่ว่าบริจาคโลหิตด้วยจิตศรัทธา ไม่ต้องการสิ่งตอบแทนหรือหวังผลตอบแทนใดๆ งานบริการโลหิตจึงถือว่าเป็นภารกิจหลักของสภากาชาดไทย โดยได้รับมอบหมายจากรัฐบาลให้เป็นหน่วยงานในการจัดหาโลหิตทั่วประเทศ สภากาชาดไทยจึงมอบหมายให้ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ทำหน้าที่จัดหาผู้บริจาคโลหิต เจาะเก็บโลหิต ตรวจคัดกรองคุณภาพโลหิต เพื่อให้ได้มาซึ่งโลหิตที่มีคุณภาพและปลอดภัย ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติจึงได้ตั้งเป้าหมายในการจัดหาโลหิตทั่วประเทศเพิ่มขึ้น ปีละ 1,600,000 ถึง 1,800,000 ยูนิต ในส่วนของภูมิภาคต้องจัดหาให้ได้ปีละ 1,200,000 ยูนิตขึ้นไป เพื่อให้มีโลหิตเพียงพอและปลอดภัยสำหรับรักษาผู้ป่วยทั่วประเทศ โดยมีโรงพยาบาลสาขาบริการโลหิต เหล่ากาชาดจังหวัด ทำหน้าที่ในการจัดหาโลหิต แต่ละปีมีสถิติการขอใช้โลหิตเพิ่มขึ้น 8-10% การบริจาคโลหิตคือการให้ที่ยิ่งใหญ่ ที่ต้องการผู้มีจิตศรัทธามาบริจาคโลหิต เพื่อต่อชีวิตให้คนอีกมากมาย ที่กำลังรอคอยความช่วยเหลือ